ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูลัคนาราศีธนูนางนาฏโฉมตรูปภาวดีซามเชยถ้าคู่ผู้ชายนั้นเอ๋ยรูปงามซามเชยยิ่งกว่าสามีนะคะเมื่อสักครู่ก็ได้คุยกันถึงอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีดาวพระเสาร์นะคะซึ่งส่งผลส่งอิทธิพลต่อชาวราศีธนูมากเลยนะคะตอนนี้นะคะดาวสององค์นี้นะคะเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวเป็นดาวเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยนะคะก็จะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะจะมีหลักปักฐานสร้างหลักปักฐานได้อย่างมั่นคงใช่ไหมคะอาจารย์ดาวสององค์นี้นะคะ
ใช่
เราไปต่อที่ดาวพระราหูซึ่งเป็นเพื่อนแก้วเกลือฝันกับดาวพระเสาร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวพระราหูเนี่ยทายมัวทายเมาให้ทายพระราหูดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์
ค่ะ
เป็นดาวธาตุลม
ค่ะ
เป็นดาวที่เขาเรียกว่าเป็นดาวทรงอิทธิพล ที่ดาวนี่หลายองค์ก็กลัวท่านนะคะเพราะอิทธิพลท่านมาก
ใช่ค่ะ มาก
เกี่ยวกับ สีเนี่ยสีอะไรคะอาจารย์
สีเทาค่ะ
สีเทานะคะเกี่ยวกับนักการเมืองเกี่ยวกับ
ค่ะ ผู้มีอิทธิพล
ผู้มีอิทธิพลเกี่ยวกับบันเทิง
ค่ะ
การแสดง
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นดาวพระราหูเนี่ย ดาวทุกองค์นะคะจะเกรงกลัวดาวพระราหู ทายมัวทายเมาให้ทายพระราหูดาวพระราหูใช้ระยะเวลาโคจรราศีละกี่ปีคะอาจารย์
1 ปีครึ่งค่ะ
12 ราศี
ก็18 ปี
18 ปีดาวพระราหูนะคะท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพสัจจะภพที่3นะคะเมื่อสักครู่อาจารย์ดาวันก็ได้บอกความหมายของ สัจจะไปแล้วนะคะตอนนี้ดาวพระราหูโคจรมาสถิตที่ภพที่6เรียกว่าภพอริ
ค่ะ ค่ะ
อริหมายถึงอะไรคะอาจารย์
อริหมายถึงปัญหาอุปสรรคหนี้สินคู่แข่งความเจ็บป่วยการต่อสู้การแข่งขันนะคะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวพระราหูโคจรมาเป็นอริภพที่6เรียกว่าได้ขันธพลจะขันธพลอย่างไรบ้างคะอาจารย์เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ จุดดีนะคะพระราหูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะแต่มาจากเจ้าเรือนสหัชชะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่กันยาปี
ค่ะ ค่ะ
63 ผ่านมานะคะพระราหูยกเข้าที่ราศีพฤษภมาตรฐานเป็นนิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวบาปเคราะห์กำลังอ่อนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่ภพอริด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะมีปัญหากับคนในสังคมคนใกล้ชิดพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะหรือการเข้าสังคมทำให้เกิดปัญหาแต่เมื่อได้ราหูขันธพลนะคะและมาตรฐานของดาวบาปเคราะห์นั้นเนี่ยอ่อนแรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะต่อสู้สำเร็จนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
บางท่านยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะมีศัตรูนะคะแต่ศัตรูก็ภัยผ่าน
ค่ะ ค่ะ
วินาศไปเองนะคะอาจารย์เพราะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อในภพอริมีดาวก็ต้องระมัดระวังนะคะเวลาจะไป
ค่ะ ค่ะ
เข้าสังคมหรือมีการติดต่อสื่อสารกับคนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องศัตรูคู่แข่งด้วยนะคะแต่ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องหนี้สินอุปสรรคปัญหาในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยนะคะในช่วงนี้เนี่ยดาวประจำตัวของท่านเนี่ยอ่อนแรงด้วยแต่ดาวพระราหูก็มาทำอิทธิพลในภพอริก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นด้วยนะคะอาจารย์ก็ระวังหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ครับมีการก็เรียกว่ามีอุปสรรคมีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มีอุปสรรคมีปัญหามีความขัดแย้งเช่นกัน
มีความขัดแย้งกับเพื่อนกับคนใกล้ชิดพี่น้องเพื่อนฝูงคนในสังคมเป็นเหตุ
เออ ค่ะ อ่า อ่า
นะคะ
ก็ต้องระมัดระวังแต่ผลสุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะท่านก็จะเป็นผู้ชนะนะคะเนื่องจากดาวพระราหูเขาเรียกว่าภพที่6นี้ได้ขันธพลคือศัตรูภัยพานวินาศสันติศัตรูพ่ายแพ้ตัวท่านเองก็จะมีเขาเรียกว่ามีกำลังมีพละกำลังมีแรงที่ว่าจะต่อสู้กับศัตรูได้อย่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดีอย่างประสบความสำเร็จอย่างชนะเป็นผู้ชนะ
ค่ะ ใช่ คือบางครั้งอยู่เฉยๆก็
ชนะเอง
วินาศไปเองนะคะ
แบบนอนชนะมาเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูนะคะตอนนี้ดาวราหูก็ให้คุณ
ค่ะ
นะคะราหูขันธพลนะคะชื่อดีนะคะชื่อนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็นี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูที่สถิตอยู่ที่ภพที่6ให้กำลังแก่ตัวเช่าชะตาราศีธนูลัคนาราศีธนูนะคะอาจารย์เราไปตอนที่ดาวพระ
ค่ะ ดาวพระมฤตยูค่ะ
มฤตยูนี่ก็น่าสนใจมากนะคะ
ค่ะ
ดาวพระมฤตยูทายภัยอาเพศทายมฤตยูมฤตยูเนี่ยโคจรราศีและ7ปี12ราศีก็
84 ปีค่ะ
มานานมากนะคะดาวพระมฤตยูเนี่ยตอนนี้โคจรสถิตที่ราศีเมษนะคะ ดาวพระมฤตยูมาจากภพสัจจะนะคะตอนนี้โคจรสถิตที่ภพที่5ภพที่5ปุตตะหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ค่ะ บุตรบุตรบริวารการลงทุนการริเริ่มนะคะการทำอะไรใหม่ๆนะคะเด็กๆนะคะสัตว์เลี้ยงหรือรวมไปถึงในเรื่องความรักด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ตอนนี้
ค่ะพระมฤตยูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงฉับพลันไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่ในภพที่5เป็นภพบุตรบริวารเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องบริวารลูกน้องนะคะท่านที่ทำกิจการแล้วมีลูกน้องก็อาจจะมีลูกน้องเข้าๆออกๆหรืออาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นหรือบุตรบริวารของท่านอาจจะมีความเจ็บป่วยไม่สบายนะคะด้วยโรคอะไรด้วยโรคอาจจะเป็นโรคภัยเชื้อโรคโรคหวัดโรคเรื้อรังต่างๆนะคะหรือบุตรบริวารของท่านอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะคือ
ค่ะ ค่ะ
พระมฤตยูเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2559 มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยบุตรบริวารของท่านอาจจะมีการเดินทางไกลนะคะ หรือไม่ใช่ต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะเป็นการห่างกัน
ค่ะ
ในช่วงนี้ก็ได้ หรือบางท่านไม่มีบุตรนะคะ
ค่ะ
อาจจะเกิดบุตรขึ้นมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ค่ะ
นะคะ ส่วนในเรื่องการลงทุนท่านอาจจะมีการเริ่มในเรื่องการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะนำนวัตกรรมเกี่ยวกับ สินค้าที่เกี่ยวกับมฤตยูก็อาจจะเป็นแกดเจิตใหม่ๆ หรือ เกี่ยวกับสินค้านำเข้านะคะ เข้ามาขายก็ให้ผลดีกับชาวลัคนาราศีธนู
ค่ะ
แล้วก็ทำอะไรที่แปลกๆเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีค่ะอาจารย์นะคะซึ่งมฤตยูเนี่ยจะอยู่ที่ภพปุตตะไปจนถึงวันที่
ค่ะ
8 กรกฎาคม 2565 เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะก็เน้นที่จะทำอะไรที่ปรับเปลี่ยนแปลกๆหรือต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือของนำเข้าก็ดีค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ดาวมฤตยูเนี่ยเมื่อโคจรสถิตที่ภพ ดาวมฤตยูเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะโคจรสถิตที่ ภพซึ่งเป็นเขาเรียกว่าภพสุภภพภพที่ 5นะคะปุตตะปุตตะก็คือการเสี่ยงการลงทุนก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูก็จะมีการก็เรียกว่าการเสี่ยงการลงทุนเนี่ยก็จะดีนะคะได้อะไรแบบฟลุกๆไม่คิดไม่ฝัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โชคลาภเสี่ยงได้ไหมคะอาจารย์ตอนนี้
โชคลาภตอนนี้ก็เสี่ยงได้นิดหน่อยรอดาวพระพฤหัสเนี่ย
ค่ะ มา
ย้ายใช่ค่ะเข้าราศีกุมก่อนนะคะ
จะได้ส่งกระแสเต็มที่
ส่งกระแสเต็มที่นะคะเพราะว่าพระมฤตยูมีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะเป็นภพสหัชชะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะได้ลาภจากเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดหรือกลุ่มก้อนคนที่เขาอาจจะมีเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขมงคล ก็จะได้ลาภได้ผล
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้อะไรแบบฟลุกๆไม่คิดไม่ฝันนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ฝันแล้วก็ไม่ได้ ได้แล้วก็แบบไม่คิดนะคะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ได้แบบไม่เขาเรียกว่าไม่ได้คาดหวังและถึงจะได้นะคะเพราะฉะนั้นก็
ไม่ได้คาดหวังใช่ค่ะ
ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูตอนนี้ก็มีหลายเด้งที่ดีนะคะแล้วก็หลายเด้งที่ต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะดาวพระมฤตยูเนี่ยโคจรตรงนี้นะคะภพปุตตะเนี่ยท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบุตรบริวารแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
การเสี่ยงการลงทุนหรือเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าการเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะมีแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีแน่นอนนะคะ
เราไปตอนที่ดาวอีกองค์เลยค่ะดาวพระเกตค่ะอาจารย์ดาวพระเกตดาวพระเกตเป็นดาว
ค่ะ ค่ะ เป็นดาวเร่งปฏิกิริยานะคะ
เป็นดาวก็เรียกว่าดาวพระเกตเป็นดาววิญญาณธาตุนะคะ
วิญญาณธาตุนะคะ
เป็นดาวแห่งความลี้ลับแห่งความเขาเรียกดาว
เก่าแก่
เก่าแก่
ศักดิ์สิทธิ์ นะคะ
ศักดิ์สิทธิ์ของเก่าของโบราณ
ค่ะเป็นเซนส์พิเศษนะคะ
เป็นลางสังหรณ์ sixth sense seventh sense nine sense ในประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นดาวพระเกตเนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมเช่นกันนะคะตอนนี้ท่านโคจรมาสถิตที่ราศีพิจิกนะคะเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ลางสังหรณ์ ค่ะ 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 ช่วงนี้เนี่ยพระเกศเนี่ยอยู่หลังลัคนาเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะมี ลางสังหรณ์เซนส์พิเศษนะคะหรือนะคะอาจจะเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอาจจะได้
ค่ะ
เลขมงคลหรือของขลังนะคะ
มา
มานะคะแต่ว่าต้องเป็นในเรื่องของการเดินทางไกลไปที่ไกลๆนะคะหรือท่านอาจจะยุ่งวุ่นวายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ติดเกี่ยวกับ อะไรก็ได้ที่ทำอะไรแล้วอยู่เบื้องหลังนะคะในช่วงนี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยพระเกศเนี่ยอยู่ที่9องศา30ลิบดาแล้วนะคะพระเกศยังให้ผลไม่เต็มที่เพราะว่าอยู่ภพวินาศนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่อีกไม่นานค่ะอาจารย์
ค่ะ
ในวันที่ 17 มีนาคม 2564 พระเกศเนี่ยจะ
ค่ะ
โคจรย้อนจักรไปที่ราศีตุล
ค่ะ
นะคะ 17 มีนาคมนี้พระเกศเข้าภพลาภะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ตอนนั้น
เกิดเข้าภพลาภะท่านจะยุ่งวุ่นวายในเรื่องลาภผลรายได้
ค่ะ
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภแน่นอนพระเกศเนี่ยเป็นวิญญาณธาตุเนี่ย
ค่ะ
สมพงษ์ธาตุกับธาตุลม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ธาตุน้ำค่อนข้างจะอ่อนแรง
ค่ะ
นะคะเมื่อเข้าธาตุลมเนี่ยให้คุณเต็มที่อย่างแน่นอนนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นดาวพระเกตุหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงเจ้าที่หมายถึง
โชคลาภ
สิ่งที่มองไม่เห็นโชคลาภที่ได้แบบฟลุกๆนะคะเพราะฉะนั้น
เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยนะคะอาจารย์
เกี่ยวกับทางไกล
ทางไกลนะคะ
เนื่องจากดาวพระเกตุตอนนี้สถิตภพวินาศนะคะภพวินาศวินาศก็คือการอยู่เบื้องหลังการปกปิดการซ่อนเร้น
ค่ะใช่ค่ะ การอยู่เบื้องหลัง ค่ะ
ของเสียหาย
ใช่ยังไม่เปิดเผยใช่ค่ะ
ได้แบบไม่ปกปิด
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะคือช่วงนี้เนี่ยพระเกศถามว่าอ่อนแรงก็ใช่แต่เล็งกับพระราหูก็มีกำลังนะคะตอนนี้เล็งกับพระราหูก็มีกำลังแต่ถ้าพระเกศเข้าอยู่ธาตุลมเนี่ย
ก็ยิ่งมีกำลังใหญ่เลย
ยิ่งมีกำลังใหญ่เลย
ไปเล็งกับมฤตยูอีกก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณ
ยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ความขลัง
เพิ่มความขลัง
ความลี้ลับ
ใช่เพราะว่าดาวพระมฤตยูรามพระเกตนะคะเมื่อไปอยู่ที่ไหนนะคะอยู่กับฝ่ายดีก็เป็นคนดีอยู่กับฝ่ายที่ไม่ดีก็ส่งเสริมฝ่ายที่ไม่ดีนะคะก็เรียกว่า
มากขึ้น ค่ะ ค่ะ
ดาวพระเกตเป็นดาวนกสองหัวเหยียบเรือสองแคมนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระเกตเนี่ยอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็จะมีการเขาเรียกว่าเกิดการ
ใช่ค่ะ ค่ะ วุ่นวาย
วุ่นวายปั่นป่วนป่วนปั่นนะคะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่กับภพที่ดี
ค่ะ
ภพลาภะ
ค่ะ
ก็จะยิ่งทวีคูณให้ลาภนะคะท่านจะได้ลาภชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูก็จะได้ลาภ
ได้ลาภ
ได้ลาภแน่นอนนะคะ
นะคะใช่ค่ะก็อาจจะก่อนพระเกศเนี่ยจะเข้าวันที่17นะคะแต่กระแสเนี่ย
ค่ะ
มาแล้วตั้งแต่
มาแล้ว
2-3 วันนะคะก็ตั้งแต่ 15-16 แล้วค่ะอาจารย์นะคะ
เพราะฉะนั้นดาวพระเกต มาจากภพไหนมาจากภพสัญชะก็หมายถึงจะได้ลาภจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงการเข้าสังคม
ค่ะ การเข้าสังคม
ไปแล้วได้ลาภกลับมานะคะ
ใช่ ค่ะขอเลขเด็ดมานะคะ
ขอเลขเด็ดมาแล้วก็เสี่ยงโชคได้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับเลขอะไรนั้นนะคะก็ไม่บอกนะคะตอนนี้
ไม่พอ
<laughs> ให้คิดกันเอาเองนะคะเพราะว่ายังไงท่านก็ได้ลาภแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ แน่นอน
อาจารย์นวันบอกไหมคะ
อ่านะคะ
บอกไหมคะไม่บอก
ไม่บอกนะคะอาจารย์
ไม่บอกบอกไม่ได้นะ <laughs> ค่ะท่านคิดเอาเองแล้วก็ซื้อเองนะคะท่านได้ลาภแน่นอนจากการสมาคม
ค่ะ อ่า
จากการไป
เข้าสังคมพี่น้องคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงนะคะได้ลาภ
สมาคมเข้าสังคม ได้ลาภ นะคะชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูเตรียมรับลาภใหญ่ไว้ได้เลยนะคะลาภก้อนโตด้วยลาภนี้นะคะ
ค่ะ
ลาภนี้ก็ มีทั้งเลข9เลข0เลยอาจารย์
ในช่วงเวลาที่พระเกศอยู่ลาภะเนี่ยก็ลองดูเวลาที่พระเกศเนี่ยอยู่หนึ่งราศีใช้เวลา60วัน 2เดือนนะคะโอ้ก็ยังมีเวลานะคะอาจารย์
เสี่ยงโชคได้ ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็2 เดือนนี้
ค่ะ
ท่านก็เตรียมรับโชครับลาภ
ตั้งแต่ 17มีนานะคะ
17 มีนานะคะ
ค่ะ
ก็ดาวพระเกต เล็งกับดาวมฤตยู
ค่ะ
0 กับ 9อาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะ
เลขนี้นะคะสวยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็0 กับ 9 2 เข้า 0นะอาจารย์เห็นไหมดูสวยนะเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเกตนะคะที่ส่งผลต่อ
ค่ะ
ที่มีอิทธิพลต่อชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูเราไปต่ออีกองค์เลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
ดาวอะไรดีคะอาจารย์
ตอนนี้มีดาวให้คุณคือดาวพระศุกร์ค่ะอาจารย์
ค่ะดาวพระศุกร์เป็น3ด่วนเลยค่ะอาจารย์ตอนนี้เวลาหมดแล้วดาวพระศุกร์เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เนี่ยพระศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลาภะนะคะลาภะไปเป็นสหัชชะเป็นปทุมเกณฑ์ดีในเรื่องการติดต่อในเรื่องการเข้าสังคมได้แล้วได้ราบได้ผลนะคะร่วมกับพระอาทิตย์ได้คู่
ค่ะ ค่ะ
สมพลอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ทั้งปทุมเกณฑ์และคู่สมพลในเรื่องประสบความสำเร็จนะคะฉะนั้นก็ถือว่าช่วงนี้ลัคนาราศีธนูดีขึ้นเป็นอย่างมากเลยค่ะอาจารย์แสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะ
ดี ค่ะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูนะคะช่วงนี้ท่านจะมีลาภมีได้สร้างหลักปักฐานนะคะดาวพระศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์อันหนึ่งจันทร์เป็น11แท้แก่ลับพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุข3ดังนี้จากเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงวันนี้นะคะเวลาหมดแล้วก็หมดเวลาขอให้ ทุกๆราศีนะคะขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้นะคะขอให้โชคดีมีความสุขวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ดร.พินโย
ค่ะ
พงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะขอกราบพระคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้ที่ให้โอกาสแก่พวกเราทั้งสองนะคะและก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตต่างๆมากมายนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาสมดังตั้งใจได้ลาภใหญ่แล้วก็เฮงๆแล้วก็รวยๆพวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ